แต่ไม่เป็นไรท้องแล้วก็หลุดไปแล้วหลังจากนั้นก็
ไม่ท้องยังไง
ไปหาหมอมา
อ๋อ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเคยบอกว่า คนที่แท้ง ร่วมเป็นเจ้าภาพบวชบ่อยๆที่ไหนมีบวชเอาเงิน
อ่า
50 บาท100อุทิศให้ลูกที่แท้งไปอ่ะที่หลุดไปอ่ะ ไม่เป็นไร นี่เป็นหนังสือเขาเขียนอย่างนั้นนะ
อ่า
พ่อฤาษีลิงดำท่านหนังสือของท่านเลยนะท่านบอกไว้อย่างนั้น
ไม่ไม่มี
ก็ไปหาหมอมา
ปวดตรงไหนเป็นตรงไหน
ครั้งแล้ว ไม่ทราบแต่หมอบอกว่าหนังเขาหลุด
อ่าโอเค
อ๋อ
เคยใส่หนังสือก็ไม่ติด
อ่า
อ๋อไม่ติด
ไม่ออกเลย
อ่ะ หลังมาพี่ ฐานนะนึกถึงสมเด็จองค์ปฐมนะพระพุทธเจ้าองค์แรก ขอบารมีท่านให้ เดี๋ยวดูในตัวก่อนว่ามีอะไรมั้ง เป็น ไอ้ที่หลุดไปอ่ะที่หลุดเหมือนแท้งไปเป็นผู้ชายใช่ไหม
ตอนนั้นยังไม่ทราบค่ะเพราะว่าได้ไม่ถึง3 เดือน
เหรอ ผมเห็นแต่เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง และผมก็ถามว่าที่หลุดอ่ะคนไหนเขาบอกว่าที่หลุดอ่ะเขาเป็นเด็กผู้ชาย เป็นลูกผู้ชายที่เราหลุดไปแล้วเขาก็เอา ไปหาแฟนมาอยู่ในท้องเราด้วยนะผู้หญิงกุมารหญิง <laughs> มีสองเล่นกันสองคนเคยฝันไหมเห็นเด็กเล่นกันบ้างไหม
เห็นบ่อยค่ะ
เห็นผู้ชายผู้หญิงเล่นกันไหม
บ่อยค่ะ
<laughs> เห็นสองคนใช่ไหมผู้ชายกับผู้หญิงไหม
ใช่ค่ะ
นั่นน่ะแฟนเขานะเขาอุตส่าห์ไปหาแฟนมาอีก <laughs> เป็นไง เนี่ยผมแตะดูผมก็ถามเขาว่าใครอ่ะเขาบอกแฟนเขาเองเขาไปหามา เดี๋ยวนะ อ๋อเขาต้องการบุญกรรมฐานของผมอ่ะ แล้วก็น้ำมนต์เดี๋ยวทำให้เขาทำให้เขาก่อน อ้าวน้ำมนต์ไปพ่อกุมารน้อย เอาให้แฟนเขาอีกคนหนึ่ง จะเรียกไปเกิดสองคนเลย อ้าว
เมื่อวาน
เวลาเราจะอุทิศบุญกรรมฐานนะเราก็นึกถึง
อืม
สมเด็จองค์ปฐมและคณะของท่านทุกพระองค์
เห็นในไลน์ไหมที่ทนายส่งให้
และบุญกรรมฐานของข้าพเจ้าบุญกรรมฐานเนี่ย
ก็คือยอดเนี้ยค่ะตัวแทน
คือบุญที่เราปฏิบัติใน
ที่เขาส่งไปหนึ่งแสนเก้าหมื่น
ชาติต้นๆ จะกี่ร้อยล้านชาติจนถึงชาติปัจจุบันเนี่ยใช่ไหมเราก็อุทิศให้เขาไป
ยอดในงบ 196 1191616
อันเนี้ยหลวงพ่อฤาษีบอกมันยิ่งกว่าสังฆทานเป็นร้อยร้อยถังอีกเข้าใจไหม
อืมเห็นไหม
พูดผีปีศาจจะชอบ
แล้วก็ในระบบที่เราส่ง 194 ไปให้เขา
แต่บุญกรรมฐานของแต่ละคนมันอยู่ที่การปฏิบัติกันพี่เข้าใจความหมายไหมแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันเข้าใจไหม
เหมาอะ มันคือยังไง ทำไมส่งไม่ทัน
มันอยู่ที่ปฏิบัติมาตั้งแต่ชาติแรกจนถึงชาติปัจจุบันนะกี่ร้อยล้านชาติอะไรอย่างเงี้ย แล้วร่างกายจุดไหนบ้างเนี่ย อ๋อร่างกายเขาไม่ได้ทำเลยนะพ่อกุมารเขาบอกเขาไม่ได้ทำร่างกายอะไรเราเลยนะ เพียงแต่ว่า คนที่ทำอะคือมดกับงู
แอบกินอะไรเคี้ยวมาหรือเปล่า
เราไปฉีดมดหรือไปทำอะไรเกี่ยวกับงูหรือครอบครัวไปทุบอะไรงูตายมั้งเปล่าน่ะ
แอบกินอะไรเคี้ยวมา ไม่เชื่อไปอีก
เนี่ยพี่ผู้หญิงอะ หรือเราทุบมั้งเปล่า
หนูไม่ได้ทำเองที่บ้านน่าจะเป็น
เห็นไหม ก็เขาบอกแล้วใช่ไหมอาจจะครอบครัวหรือเปล่าใช่ไหมวิญญาณงูเขาก็มาเกาะ แล้วก็มดเหมือนฉีดมดฉีดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือลาดมดอะไรอย่างเงี้ย เผามดอะไรประมาณนั้นน่ะ มีบ้างไหมอะที่บ้านเรา
มีค่ะ
เราทำเองเปล่า
ไม่ได้ทำเองค่ะ
คนอื่นทำอีกแล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อ
เขาก็เล่นทั้งครอบครัวนั่นแหละ นี่ผมถามสมเด็จองค์ปฐมนะท่านบอกเขาสวดมนต์ปฏิบัติดีอยู่แล้วคนนี้ ใช่ไหม นี่องค์ปฐมท่านไม่ได้ทำบุญอะไรเลยนะให้ปฏิบัติดูแลพ่อแม่ต่อไปและดูแลสามีให้ดี <laughs> อย่าไปจี้เขามาก <laughs> ชอบจี้เขาเหลือเกินนี่องค์ปฐมบอกผมนะเนี่ย
พูด
นี่ผมถามนะท่านลงท่านพูดกับผมนะ
สามียิ้มเลยอ่ะ
อย่าไปจี้เขามาก
จี้ไหมคะ
อย่าไปจี้เขา
จี้ไหมคะ
โอ้แน่แน่นอนเลยค่ะ
มาก
แน่นอน
นี่สมเด็จองค์ปฐมท่านบอกให้รักษาศีลแปดทั้งคู่อ่ะสัก5 วันนะจะดี ทำที่บ้านก็ได้ กินข้าวแค่2 มื้อนะ แล้วสวดมนต์สวดคาถาอะไรเนี่ย นี่เขาก็มาสายหลวงปู่ดูเหมือนกันนะ ใช่ไหม เราเคารพหลวงปู่ดูป่ะ สวดคาถาจักรพรรดิท่านหรือเปล่า
ไม่ได้สวด
แต่เคารพหลวงปู่ดูไหม ก็ดีผมก็ถามว่า ท่านองค์ปฐมบอกมันก็มาสายหลวงปู่ดูเหมือนกัน ให้สวด คาถาท่านก็ได้คาถาเงินล้านก็ได้นี่ คาถาเงินล้านสวดเป็นเปล่า ไม่เป็นสักคาถา
เดี๋ยวไปหา
คาถาหลวงปู่ดูเอ้ยคาถาอะไรเดี๋ยวให้คาถาจักรพรรดิเดือดคาถาสมเด็จองค์ปฐมเลยสวดง่ายเลยสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตโสทยะ1จบละ สวดสักร้อยสัก5 วันวันละ108จบโอ้ง่ายเลย
แป๊บเดียว
คาถาแบบอุทิศเจ้ากรรมนายเวรด้วยรวยด้วย มีอ่ะไปหาไปเอาที่เมียผมก็ได้อาจารย์อ้อ เขามีแผ่นใบให้ มีไหมอ้อ
มีแต่
เดี๋ยวเขาแจกพี่ๆเขาไป อ้าวพี่เดินลงยัง ดีไหม
ดี
เออดีไง
ตัวเบา
ตัวเบานะ โล่งเนาะ
ค่ะ
ไม่หนักไม่เจ็บไอ้ที่เจ็บอะหายยังอะพี่ ที่พี่บอกเจ็บตรงไหนเมื่อกี้ตอนแรกอะ
ไม่เชิงเจ็บค่ะแต่ผนังมันจะบางอะ
อ๋อโอเค
ไปหาหมอแล้วหมอบอก
เราจำไม่ได้ละ
บางมาก
ไม่มีอะไรแล้วนะผมว่า เดี๋ยวนะ นี่ท่านอยู่ดาวดึงส์แล้วนะ พ่อกุมาร กับอะไรอะ แต่เป็นผู้ชายทั้งคู่นะ <laughs> เข้าใจไหมเหมือนเปลี่ยนภพภูมิเป็นผู้ชายทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนกันได้ เทวดา แต่เขาก็ ถ้าเห็นเขามาเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะเขาก็จะมาแต่งกายเขาก็ดีอ่ะ แต่งกายเป็นแก้วเป็นชุดขาวบ้างเป็นอะไรอ่ะใช่ป่ะ นั่นอ่ะดีแล้วอุทิศให้เขาบ่อยๆนะ เออ ไม่มีอะไรแล้วพี่ดีหมดแล้ว สวดมนต์ไว้ดิสวดมนต์ไว้เรื่อยๆดูแลผัวให้ดี <laughs> บอกให้แล้ว <laughs> เออ อย่าไปดุไปด่านะ
โอ้ย